คือสวัสดีครับตอนนี้กับผมใจเช่นเคย ตอนนี้มีคนล้างห้องน้ำไม่ได้ครับ นี่ครับ
ห้องน้ำวัดค่ะลูก
ห้องน้ำวัดนะครับ
ห้องน้ำเจ้าว่า
อันนี้ชื่อว่าแม่ อันนี้ชื่อว่าแม่แปะ
แม่แป๋มครับ
อันนี้ชื่ออะไรกัน
พ่อเป็ดครับ
พ่อเป็ด
เรามาทำอะไรกัน
เรามาให้อาหารปลากันครับ
เหรอ
ไม่แล้วตอนนี้เรากำลังทำอะไรกัน
กำลังล้างห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำวัด
ใช่ค่ะ
มาเร็วอัดจบหรือยังถ่ายรูปให้แม่ได้ยัง
ยังเราต้องพาไปทัวร์วัดก่อน
อ๋อเขาไปทัวร์วัด
นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ก็จะเป็นสถานที่ของคนวัดนะครับอันนั้นก็จะห้องน้ำนะครับเมื่อกี้นั่นไงมีพัดลมด้วยนะครับแต่ ผมลืมให้ดู นั่นครับพัดลมอยู่ตรงนั้นนะ
ฮัลโหลครับ
โอเคเราก็จะพาไปดูนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับนี่ครับ
เฮ้ยเอาตู้เวฟไหมเอาเก็บ
นั่นคือต้น
ของใครอ่ะ
หนู ก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ นั่นแหละครับ
ไหนน้องปู่ดูดิยี่ห้ออะไร
6 J6 J6 ครับ
ฮะ
J6 รุ่นเก่า
ไหนดูให้ปู่ดูหน่อย
นี่ครับก็จะชัดอย่างนี้แหละ
ไอโฟนเนี่ย
J6 ครับ ก็อย่างนี้แหละครับมันก็ต้องอย่างนี้แหละ J6 จริง นี่นะวัด
เล่นเน็ตเป็นหรือเปล่า
หืม
ไอ้เปิดดูชอบ
ครับ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยวัดก็ จะมีหมานะครับหมาวัดนะ นี่รถผมอย่างนั้นนะครับ ไปวิ่งกันเลย ก็อย่างนี้แหละครับ นี่อย่างนี้เลย เต็มไปหมดเต็มไปหมดเลยครับ ตรงนั้นก็จะเป็นทางเข้านะครับ ก็จะไกลหน่อยนะครับวัดนี้ อันนี้ก็จะถังขยะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่พักนะครับนั่นนะ นั่นนะ ที่ผมพาชมแล้ว นี่นะ คือผมพามาชม ตรงนี้นะครับมันก็เป็นที่ที่สามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง ตรงนั้นนะครับ ใช่ ผมชี้ถูกแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็เปิดประตู
เอาปิดประตูด้วยดิ
แล้วก็เปิดประตูเข้ามา
ออกไปทำไมอ่ะ
พาไปชมวัด นี่นะครับก็อย่างนี้ อยากที่ท่านผู้ชมอยากจะดูนะครับ จะดูก่อนว่าพี่แม่ผม ปิดประตูห้องน้ำ
เอามาลุกสิคะ มาเร็วๆ
ยังค่ะคลิปอยู่
เอาถ่ายคลิปดีๆสิ
อะไรอ่ะ
คน
ดำๆเนี่ย
เขาไม่รู้เรื่อง
แม่สีดำๆคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าขี้น้ำขี้ตะไคร้
อ๋อ ก็